Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับพบกับบอสนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับบอสอยู่ที่สตูดิโออลหม่านจานใหม่นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาคุยกับตลกชื่อดังของเมืองไทยนะครับผมเราจะมาถามเขาว่าวันนี้เนี่ยเขามีสูตรเด็ดอะไรบ้างนะครับที่ทำกินในครอบครัวนะครับอยากรู้เหมือนกันอยากลองชิมด้วยตามบอสมาเลยครับ
ส่วนเมนูเด็ดของพวกรุ่นเดอะล่ะเขาจะเป็นอะไรนะ แล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับ เอ้าเริ่มจากพี่เป็ดเชิญยิ้มกันก่อนเลย
สวัสดีอาเป็ดครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาร่วมรายการอลหม่านจานใหม่ถามอาเป็ดก่อนว่าอาเป็ดเนี่ยเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
เป็นคนชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กๆแล้วสมัยก่อนเราวางกระเป๋าเสร็จกำลังจะไปเตะฟุตบอลแม่เรียกหยุดก่อนล้างจานก่อนหยุดก่อนตำน้ำพริกก่อนหยุดก่อนโขลกเครื่องแกงก่อนจนวันนี้ก็เลยกลายเป็นคนชอบทำอาหารไป
อ๋อ อ่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาเป็ดต้องมีแบบว่าสูตรลับพิเศษเฉพาะครอบครัวของอาเป็ดเลยถูกไหมครับ
คือวิธีการทำอาหารถ้าบอกว่ารสชาตินะ
ครับ
บางคนเนี่ยนะเค็มมากไป
อ่าใช่
เปรี้ยวมากไป
ใช่
หวานมากไป
อ่า
จืดบางทีก็จืดสนิทเลยฉะนั้นจะทำอาหารให้มันพอดีก็มันก็ต้องเอาเปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยมาอยู่ในระนาบเดียวกันรสชาติที่กลมกล่อมที่ดีที่สุดนั่นคือเคล็ดลับในการทำอาหารของอา
อ่า ครับ อ่า และเมนูประจำครอบครัวของอาเป็ดคืออะไรครับ
คือทุกอย่างที่บอกว่าเมนูจะเอากินแบบไหนทำให้หมดไข่ตุ๋นน้ำปลาร้าวันนี้นะกะมาตุ๋นให้กินเลยไข่ตุ๋นน้ำปลาร้าหมูสับกำลังทำน้ำปลาร้าอยู่วันนี้ให้คุณไก่ได้ชิมเมนูที่ถนัดมากขนมจีนน้ำยาเนี่ยสูตรเด็ดทำแล้วทุกคนชม
อ๋อ แล้ววันนี้อาเป็ดคิดว่ามาแข่งจะชนะไหมครับ
ไม่ชนะแล้วจะมาทำไมไม่ชนะแล้วจะมาทำไม
มันอกมั่นใจสักขนาดนี้ล่ะจะแพ้หรือชนะล่ะก็ต้องติดตามดูได้ในรายการอลหม่านจานใหม่นะครับ ขอบอก
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
สูตรเด็ดตะกี้นะครับบอกได้เลยว่ายากมากนะทำยากสู้บอสกันไม่ได้นะฮะแป๊บเดียวกินได้เลยอะไรรู้ไหมฮะอาหารเม็ดครับผมแคะปุ๊บกรอกปากกินเสร็จนะครับร้อง หอนทั้งวันทั้งคืนครับผมพูดเล่นนะอยากรู้นะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยมีสูตรอะไรต่อไปนะครับตามบอสมาเลย
เริ่มจากเมนูเด็ดของพี่พวงเชิญยิ้มกันก่อนเลย
วันนี้มาร่วมรายการอลหม่านจานใหม่เป็นยังไงบ้างครับผมครับ
มันมีแต่ความบันเทิงคลื้นคลื้นเครงมาก ส่วนมากทำอาหารไม่ค่อยเก่งเล่นมุกพอได้
อ่าถ้าทำอาหารไม่ค่อยเก่งแปลว่าอาผมไม่ค่อยทำอาหารอยู่แล้วหรือเปล่าครับที่บ้าน
ส่วนมากไอเราไม่ได้ทำเองหรอก อดีตแฟนอดีตแฟนก็คือเมียเรานี่แหละ
อ๋อ อ๋อ สูตรเด็ดประจำบ้านของอาพงเองมีหรือเปล่าครับ
เมนูเด็ดๆเลยก็แกงส้ม <laughs> เราชอบฮะแกงส้มนี่นะมันกินได้สองวันสามวันนะเขาบอกว่ายิ่งค้างคืนยิ่งอร่อย
ครับ แล้ววันนี้อาพงมาแข่งเนี่ยคิดว่าจะชนะไหมครับ
แม่มากับคนมือดีๆทั้งนั้นเลย แต่เราก็ต้องสู้ฮะ
ต้องสู้ใช่ไหมฮะ
ยังไงก็ต้องสู้
ซึ่งชนะแน่นอน
ครับแน่นอน ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ
ถามอาเดอนิดนึงวันนี้เนี่ยมาร่วมรายการโอลหม่านจานใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหสนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลย
ชอบสนุกไปแล้วได้กินอะไรไปด้วย
โอ้คือชอบตรงที่ได้กินอาหาร
อ่ะมันต้องอย่างนั้นนะครับชอบมากครับ
<laughs> ปกติเนี่ยอาเดอเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
โอ้ทำครับที่บ้าน
อืมที่บ้านคือ
ผมเป็นคนทำอาหาร
อ๋อเป็นคนทำอาหารเองใช่ไหมครับ
ทำให้ภรรยาทานเพราะภรรยาทำผมทานไม่ได้
อ๋อ เมนูเด็ดประจำบ้านของอาเดอมีไหมครับ
แกงป่าแกงป่า
แล้วเวลาเมียกินเนี่ยเมียอุทานว่าไงอาเดอครับ
พอกินเข้าไปคำเมียอุทานว่าอืมอะไรวะ
อืมอร่อย <laughs> มันไม่ใช่อืออร่อยนะอาเดอ
อร่อยอร่อย
อ๋ออร่อยใช่ไหมแล้ววันนี้เนี่ยอาเดอคิดว่าอาเดอจะชนะไหมครับ
คุณดูสีหน้าผมก่อนว่าจะชนะไหม
แพ้แพ้เลยครับเตรียมตัว
อ้าวมาชอบชนะชนะ
<laughs> อ๋อ
จะแพ้หรือชนะเราจะสนุกแค่ไหนแล้วก็ติดตามชมได้ในรายการอลหม่านจานใหม่นะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ